สวัสดีครับ ผมเกมนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ Admire นะครับ อยู่กับรถที่สวยที่สุดใน D segment เลยก็ว่าได้นะครับ Camry Extremo นะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ แต่ส่วนรายละเอียดต้องไปถามพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่หนุ่ยครับ รถคันนี้ชื่อเต็มๆว่า
Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ดู
มันมีคำว่า Extremo เข้ามา
มันคือพิเศษกว่ารุ่นธรรมดา
ยังไงพี่
ลองดูค่ะ กระจังหน้า อันนี้เป็นชุดแต่งของ Extremo เลยค่ะ
อ๋อ เป็นของ Extremo เท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูรอบคันก็จะมี อันนี้คือ นี่ที่เขาได้เพิ่มมา คือได้เพิ่มมา
โอเค เป็นคิ้วที่เพิ่มมานะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
จะบอกเลยว่า สีถ้ามองอย่างเงี้ย มันไม่ใช่สี
มันไม่ใช่สีดำ
อ่า มันไม่ใช่สีดำนะ
มันไม่ใช่สีดำค่ะ มันเป็นสีเหมือนเมทัลลิก
เมทัลลิก ใช่
ใช่
โอเค สวยมาก ๆ ครับ
ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ ล้อแม็ก
อันเนี้ย
two-tone ค่ะ
บอกเลยว่ามันเป็นลายเหมือนใบพัดเครื่องบิน
ใช่ มันจะเป็น two-tone ค่ะ
นะ
มันจะเป็นสีนี่กับสีเนี่ยเล่นกัน เล่นเล่น
ถ้าเป็นปกตินะก็จะมีสีเดียว ถูกไหมฮะ นี่คือ Extremo
ของคัน ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วที่สังเกตเห็นชัดๆไฟไฟด้านข้างก็คือ
ครับผม
B ตรงนี้ แล้วก็โลโก้ของ Extremo ให้เห็นชัดเลยคือคันนี้คือ Extremo
โดยรวมด้านนอกผมบอกเลยว่าสวยจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะฮะ
ใช่ค่ะดูรอบค่ะ
เป็นสีขาวมุก ถูกไหม
สีขาวมุกจากโรงงาน
ไม่ไม่ได้ทำนะอ่าต้องบอกว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำค่ะทำไม่ได้ค่ะ อันนี้รถเดิมๆเลยค่ะอันนี้รถเดิมๆค่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าฮะ
อันนี้นะคะดูน้องเกมดูด้านหลัง
ครับผม
ทรงสวยมาก
โอ้สวยจริงสวยจริง
ทรงสวยมาก
สวยจริง
แล้วแล้วที่ประทับใจตอนที่ซื้อเข้า
ครับผม
ไฟยังไม่ได้แกะ
เดี๋ยวนะ มันยังอยู่เลยเหรอ
อันนี้จากป้ายแดงค่ะ ยังอยู่เลยค่ะ อันนี้คือรุ่นของเขา
สุดยอด
อันนี้คือรุ่นของเขาที่บ่งบอก
นี่สัญลักษณ์ยังมีอยู่นะครับ Extremo สุดยอดจริง ๆ
ใช่ แล้วสังเกตดีๆนะคะท่อคู่ซ้ายขวา
ครับผม ได้ท่อคู่ด้วย
ใช่ค่ะ ท่อคู่ซ้ายขวา
บอกเลยว่าสายสปอร์ต่
ใช
ต้องโดนแล้ว
ใช่ ดุดัน
ครับผม นี่ด้านขวา ด้านขวาบอกเลยกับ
ด้านขวาก็จะมีโลโก้ของ Extremo
เหมือนเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
พี่หนุ่ยแล้วเครื่องยนต์คันนี้ครับ
เครื่องยนต์อันนี้มันเพิ่ม มันเป็น วี วี ที ไอ
ครับผม
ไอ ดับเบิลยู ก็คือเพิ่มจากหัวฉีดปกติธรรมดาเพิ่มอีกสี่หัวฉีด
โอ้โห
มันก็จะเพิ่มการทำงานของระบบ
ครับ
ใช้ฉีดน้ำมันให้คนไหลเวียนก็เอ่ออยู่ในในเกณฑ์ที่ไหลเวียนได้ดีขึ้น
พอดี
ใช่ค่ะ
ประหยัดด้วย
ใช่ค่ะ
สายที่ชอบความแรงนี่
จัด
ต้องโดนแล้ว
จัดเลยค่ะ
อ่าอ๋อตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วครับ
โอ้
สิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกเลยครับพี่หนุ่ยคือเจ้าของดูแลดีมากๆภายในเป็นยังไงบ้างครับรายละเอียด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ดู ดูภายในนะคะอันนี้คือจอ
ครับ
ตัวหนังสือเรายังไม่มีรอยอะไรที่ขูดหายไป
อ่า ไม่ลบเลือนเลย
ไม่ลบเลือนเลย
ชัดเจน
อุปกรณ์ภายในรถใช้ได้ดีอยู่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่หนุ่ยครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นตอนนี้
ค่ะ
น่าจะเหมาะกับผมมากๆเลยเคยนี่ครับ น่าจะเป็นไวเลสชาร์จ
อ๋อใช่ค่ะ ใช่
ไม่ต้องเสียบสายระยงระยางแล้ว
ไม่ต้องเสียบสายระยงระยางเลย อันนี้คือภายในของ Extimo
อ๋อ
สังเกตได้ง่ายๆเลยคือเบาะดำ
ด้ายแดงด้วย
ด้ายแดงด้วย ใช่ค่ะแล้วก็มีลายไม้
แล้วเบาะคือแบบ ยังเนียนกริบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ หัวหมอน หัวเบาะ
อืม เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
อันนี้ อันนี้คือกดจากนี้ได้เลย อันนี้เลื่อนเบาะก็คือเลื่อนนี้ได้เลย
ครับเดินหน้าหลัง
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เอนได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเลื่อนเท้าแขน
โอเค
เลื่อนได้กลับไปมาได้
เวลาขับทางไกลๆนี่
ใช่ค่ะ
ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ พวงมาลัยเนี่ยเขาจะมี paddle shift อยู่ตรงนี้
อ่า
นะคะ cruise control
ขับมันยิ่งขึ้น
ตรงนี้ใช่ค่ะก็
เดี๋ยวก่อนนะ Cruise Control เนี่ยผมแอบเห็นนะเดี๋ยวยังไงมา insert นิดนึงนะครับยังไม่ได้แกะเลยอะ
เนี่ยพลาสติกยังอยู่เลยค่ะ
<laughs> พลาสติกยังอยู่เลย
พลาสติกยังอยู่เลย เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงซื้อป้ายแดงมาเลย
อ่า
คันเนี้ยค่ะ คันนี้ซื้อป้ายแดงมาอย่างที่บอก พวงมาลัยก็เดิมๆ เป็นด้ายแดงอยู่
ผมบอกเลยรถคันนี้กี่ปีนะครับพี่หนุ่ย
เจ็ดปีค่ะ มีม่านหลังนะคะ
มีม่านหลังด้วย
ใช่ค่ะ มีม่านหลังด้วยเปิดจากตรงนี้
เพื่อ นั่งนั่งอยู่นั่งนั่งอยู่แล้วร้อน
ปิดม่านหลังให้ปิดม่านหลังให้
ปิดม่านหลังได้ด้วย อือหือ
ตามนั้นเลยค่ะ
ผมไม่ร้อนหัวแล้วไม่ร้อนหัว
ไม่ร้อนไม่ร้อนแล้วใช่ไหมคะโอเค
ครับผม เมื่อกี้ผมลองนั่งข้างหน้าแล้วก็คือสวยงามมากๆแล้วก็นั่งสบายมากๆทั้งคนขับคนโดยสารแล้วก็เบาะหลังนั่งดีมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยครับแล้วก็ด้านเครื่องยนต์นะครับพี่
ค่ะ ค่ะ บอกว่าเจ้าของดูแลรักษาอย่างดี ก็คือเข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ
อ๋อ เช็คทุกระยะเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ เช็คทุกระยะอะค่ะ
ครับผม
ก็ดูดูจากห้องเครื่องแล้วก็ไม่มีน้ำมันหยด มีทำอะไรบ้างหรือเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ
อ๋อ
ดูแลรักษา
ครับผม
แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนถ่ายปกติ
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้
ค่ะ
รถคันนี้ตอนที่เอาเข้ามา Admire นะครับ
ค่ะ
เลือกยังไงอ่ะ
เราจะมีช่างที่ใช้ด้วยสายตาแล้วก็ประสบการณ์
ครับผม
นะคะ ดูจากรอยน็อต
ปอดหรือเปล่า
ตัวถังห้องเครื่อง
คันนี้มันมีจุดเด่นจุดเด่นหนึ่งมันคืออะไรครับ
ค่ะ ที่สำคัญคือมองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นค้ำโช้คละ
อ่า
ค้ำโช้คหนึ่ง
นี่นะ
ใช่ค่ะนี่นี่ค้ำโช้ค่จากโรงงานนะคะ
นี บางคันไม่มี
คือถ้ามันเป็นรุ่นรุ่นนี้มันก็มีมีของมันรุ่นหนึ่ง
ครับผม ครับ
รุ่นเดียว แล้วก็เอ่อจะเอ่อก่อนรุ่นนี้ก็จะไม่มี
ครับผม
นะคะ
เฉพาะ Extremo เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินกระซิบกระซิบมาคือจุดเด่นจริงๆของคันนี้มันคืออะไรครับพี่
เลขไมล์ค่ะ กระซิบนะ
เลขไมล์
เลขไมล์ค่ะ น้องเกมว่าเท่าไหร่เอ่ย
โหเดี๋ยวก่อนนะถ้าเจ็ดปีผมว่าต้องมีแสนขึ้นใช่
แสนขึ้นใช่ไหมแต่คันนี้ตีไปเลยค่ะ เจ็ดหมื่นหกพันโล
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเฉลี่ยขับคือเจ็ดปีปีละหมื่น
หมื่นนิดนิด หมื่นนิดนิด
น้อยมาก
น้อยมากค่ะรับรองว่าน้อยมาก
คุ้มสุด
แล้วสภาพรถ
โอ้โหผมเห็นแล้วผมผมรักเลยครับพี่ดุยครับแล้ว
ค่ะ
ที่สำคัญเลยที่อยากรู้คือราคาครับพี่
ป้ายแดงน้องเกมคิดว่ามันราคาเท่าไหร่คะ
ล้านกว่าบาท
ไมล์เจ็ดหมื่นหกพันโล
น้อยมาก
ราคาอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ขออีกทีครับพี่
หก แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ถูกมากๆไม่ได้แพงเลย
<laughs> แล้วชื่อจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นี่ได้ยอดเต็มเลยนะคะ
ครับ ครับ
ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ย ประมาณหมื่นต้นๆเองค่ะ
แล้วถ้าสนใจรถคันนี้ทำไงครับพี่
ติดต่อมาได้เลยค่ะที่
ที่
Admire โดยบางอ้อคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เบอร์โทรนะคะศูนย์
ครับ
แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ดแปดค่ะ
ขออีกทีครับพี่
โอ้โห เอาดังๆเลยใช่ไหมน้องเจมส์
เอาดังๆเลยฮะ
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ
โอ้โห ครับถ้าใครสนใจนะครับสำหรับ Camry Toyota Camry Extimo ตัวนี้นะครับ
ค่ะ ใช่สองจุดศูนย์ Extremo ค่ะ
อ่าภายนอกสีขาวมุกสวยงามและเลขไมล์น้อยอย่างนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่
ค่ะ
Admire ครับผม
บางอ้อคาร์เซ็นเตอร์นะคะ